สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปมอขอ
ถูกต้องแล้วเราไปกันทั้งหมดกี่วันคะ
สองวัน
ถูกต้องค่ะเดี๋ยววันนี้จะเป็นวันแรกมาดูกันว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะคะ เราจะไปเจอใคร
พันรักแมว
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่มอขอเลยค่ะ
เย้
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หอการแล้วนะคะทุกคน เราจะเข้าไปข้างใน ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันคะหอการไปดูกันเลย คุณรู้สึกยังไงคะกับการเจอพันรักแมวครั้งแรก
โอ้ยรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากตัวเล็กแค่นี้ค่ะ รู้สึกยังไงคะกับการเจอพันรักแมวครั้งแรก รู้สึกแบบ มือไม้สั่นค่ะทำอะไรไม่ถูกเลย แล้วในกรงนะคะเขากว้างมาก รู้สึกยังไงคะกับการเจอพันรักแมวครั้งแรก
หนูไม่เห็นเลยค่ะหนูเห็นผ่านจอ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเรารอดูอีกรอบนึงนะคะ
ตอนไหนนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่คณะเกษตรนะคะ
ว้าว
เกษตรนะคะใช่ น่าอยู่มากน่าเรียนมาก
น่าเรียนมาก
เราจะไปหาข้าวกินค่ะตอนนี้เราหิวข้าวมากเลย ไปกันเลยไปกันเลย
วันนี้สะพานขาวฟิชแชร์
แอร์กระเป๋านี้สองใบนะคะ
ตอนนี้คือมอมมากนะคะทุกคนแล้วก็ได้กระเป๋ามาเยอะ
ใช่ค่ะ หนูได้แค่ใบเดียวเองค่ะมันน่าน้อยใจมากค่ะ
มากๆพอดีว่าดวงเราเยอะนะคะ แล้วเพื่อนเราก็หายไป
มันเป็น ค่ะ
ทุกคนเลยวันนี้เราจะไปเจอใครคะ
ไปเจอรุ่นพี่ค่ะ
มาดูกันว่าเขาจะให้อะไรเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้คือจะไปกินข้าว จะไปกินข้าวนะคะทุกคนที่คอมเพล็กซ์แต่ แก๊ปก็ไม่มีโบก็เรียกไม่ได้นะคะ เราก็เลยต้อง
เดินค่ะไป
เหลืออีก
ระยะห่างสามกิโลค่ะตอนนี้เหลืออีกหนึ่งกิโล
ปากคือแบบทุกคนปากซีด
คือไม่ไหวแล้วแต่ว่าเพื่อนเราไปแล้วนะคะหนึ่งคนเขาไปรอแล้ว คือหิวข้าวมาก วอล์กครั้งนี้ไม่ได้มีอะไรนะคะ แค่มาเดินเฉยๆ
นอกจาก แม่
เหนื่อยมาก
อันนั้นอ่ะอันเกษตรต้องเกษตร
วันนี้นะคะเป็น day สอง ซึ่งเรากำลังจะไปมอคอ แต่สภาพ จะบ้ามากไปเจอกันที่มอคอเลยค่ะ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วคะ
มอขอค่ะ
วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่
วันที่สอง
วันนี้ยี่สิบห้า
สองอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปไหว้อะไรคะไหว้ศาลกันนะคะทุกคนไปเจอกันเลย ไปกัน
เย้ วันนี้นะคะเราจะไปที่มีเสกันนะคะ
เดี๋ยวเรา
น้ำปั่นครับ
ใช่ มาดูกันว่าแต่ละคนนะคะ จะกินอะไรกัน
ถูกต้อง
ไปกันเลย จะไปไหนคะ
ไปมีเส
เราจะไปมิส ไปกันเลยนะคะ มันไม่รอเพื่อนแล้วค่ะ ไปนู่นแล้วค่ะ สรุปนะคะ เราก็ไม่ได้กินอะไรคะ
มีสี่ค่ะ
เพราะว่า
ร้านไฟดับ
ถูกต้องนะคะ
เราอดกินเลย
แล้วต่อไปเราจะไปไหนกันคะเนี่ย
เราไป เอ่อ ไปรถตู้นะคะ เราไป เอ่อ รถตู้ไปแล้วก็ไปต่อคิวที่เซเว่น เออเซ็นทรัล
เอ้ยเซเว่นไม่ใช่นะคะเซนทรัล
ไม่ใช่นะคะ
ถูกค่ะมาดูกันว่าเราจะแบบว่าไปทำอะไรกันบ้างนะคะ
ใช่เราไปดูกันเลยไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย เรียกแกฟินฟิน ตอนนี้เหลือแค่ สิบนาทีนะคะเราจะกลับบ้านทันไหม เราจะ กลับบ้านทันไหม วิ่งค่ะ วิ่งสิคะคุณวิ่งค่ะ คืนมาอยู่ในนี้แล้วนะคะ แต่ว่า ไม่ไหวแล้วค่ะ เหนื่อยมาก เรา จะได้กลับบ้านไหมคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ โอ้ my god คนเยอะมากค่ะ
โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กูจะบ้า เอ้า อีบ้า
คนเยอะมากโอ้
บีบแต่หาป้ามึงกะ
my god
ไอ้
โอ้ my god
ใครอีกเนี่ยโอ้ย โอ้ย กูจะบ้า
ตอนนี้เรามาถึงอย่างปลอดภัยนะคะ เมื่อกี้แบบว่า จังหวะชุลมุนมากคนเยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากเป็นล้านเลย
ตอนนี้เราจะไปไหนกัน